หลายคนนะครับ ใช้เวลาทั้งชีวิตจ้องมองกราฟราคา พยายามถอดรหัสลับของมัน มองหาสูตรสำเร็จ มองหา Holy Grail ที่จะบอกได้ว่าราคาจะขึ้นหรือจะลง แต่สุดท้ายก็ยังวนเวียนอยู่ในวังวนเดิมๆ คือได้มาแล้วก็เสียไปทำกำไรได้แล้วก็คืนตลาดไปทั้งหมด มันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับ
Mind Over Market Podcast.
ถ้ามันเป็นแบบนั้น นั่นก็เพราะว่าเราอาจจะกำลังมองหาคำตอบในที่ที่ผิดมาโดยตลอดครับ วันนี้ผมอยากจะชวนคุณมาสำรวจแผนที่อีกฉบับหนึ่ง เป็น Roadmap ที่เทรดเดอร์ระดับ Professional ใช้สร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน ซึ่งแผนที่ฉบับนี้ไม่ได้ถูกเขียนด้วยเส้น indicator หรือแท่งเทียน แต่มันถูกเขียนขึ้นจากข้างใน จากตัวตนของเราเอง และนี่คือ ห้า หลักคิดสำคัญที่จะเปลี่ยนเกมการเทรดของคุณไปตลอดกาลครับ หลักคิดข้อแรกคือการสร้างวินัยในสิ่งเล็กน้อยครับ หลายคนอาจจะฟังแล้วก็คิดว่า เอ๊ะ มันจะไปเกี่ยวอะไรกับการเทรดได้ยังไง การตื่นนอนให้เป็นเวลา การเก็บที่นอนให้เรียบร้อย การจัดโต๊ะทำงานให้สะอาด เรื่องพวกนี้ดูเหมือนจะไม่สำคัญ แต่นี่แหละครับ คือรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุด ลองนึกภาพตามนะครับ วินัยก็เหมือนกล้ามเนื้อส่วนหนึ่งในสมองของเรา ถ้าเราไม่เคยฝึกมันเลย อยู่ๆจะให้ไปยกของหนักๆ ในสถานการณ์ที่กดดันอย่างการเทรด ก็คงทำไม่ได้ การฝึกวินัยในเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน มันคือการออกกำลังกายให้กล้ามเนื้อมัดนี้ครับ ทุกครั้งที่คุณเอาชนะความขี้เกียจของตัวเอง ลุกขึ้นมาทำในสิ่งที่ควรทำ แม้มันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม คุณกำลังสร้างเซลล์ประสาทแห่งวินัยให้แข็งแรงขึ้น ทีละนิด ทีละนิด เมื่อคุณทำมันซ้ำๆจนเป็นนิสัย สมองของคุณจะคุ้นชินกับการทำตามแผนมากกว่าทำตามอารมณ์ และเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องเผชิญหน้ากับความผันผวนในตลาด คุณจะพบว่าการกดทำตามแผน การตั้ง stop loss การจัดการความเสี่ยง มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องฝืนใจทำอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นธรรมชาติของคุณไปแล้ว นั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง หลักคิดข้อที่ สอง คือการสร้างกิจวัตรก่อนการเทรด หรือ pre-market routine ที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ คุณเคยเห็นนักกีฬามืออาชีพก่อนลงแข่งไหมครับ พวกเขาไม่ได้เดินลงสนามไปดื้อๆนะครับ พวกเขามีขั้นตอน มีการวอร์มอัพ มีการทำสมาธิ เพื่อเตรียมร่างกายและจิตใจให้พร้อมที่สุด การเทรดก็ไม่ต่างกันเลยครับ มันคือ High Performance Mental Game ที่ต้องการความพร้อมสูงสุด เทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จ เขาไม่ได้ตื่นมาแล้วเปิดกราฟเทรดเลยนะครับ แต่พวกเขามีพิธีกรรมของตัวเอง บางคนอาจจะเริ่มด้วยการนั่งสมาธิสั้นๆ เพื่อเคลียร์สมองให้ปลอดโปร่ง บางคนทบทวน trading plan ของตัวเอง ว่าวันนี้จะมองหา setup แบบไหน จะเข้าเทรดด้วยเงื่อนไขอะไร และจะออกเมื่อไหร่ บางคนอ่านข่าวเศรษฐกิจ ไม่ใช่เพื่อคาดเดาทิศทางตลาดนะครับ แต่เพื่อทำความเข้าใจบริบทของตลาดในวันนั้นๆ ว่ามีปัจจัยอะไรที่อาจสร้างความผันผวนรุนแรงได้บ้าง การทำสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆทุกวัน มันไม่ใช่แค่การเตรียมตัวนะครับ แต่มันคือการส่งสัญญาณบอกสมองของเราว่า เอาละตอนนี้กำลังจะเข้าสู่โหมดการทำงานที่มีสติและมีแบบแผน มันช่วยดึงเราออกจากอารมณ์ความรู้สึกส่วนตัว และพาเราเข้าสู่สภาวะของผู้สังเกตการณ์ที่มีเหตุผล ซึ่งเป็นสภาวะที่จำเป็นอย่างยิ่งในการตัดสินใจที่เฉียบคมนั่นเองครับ หลักคิดข้อที่ สาม ข้อนี้สำคัญมากๆ และเป็นจุดที่คนส่วนใหญ่ตกม้าตายกันเยอะที่สุด นั่นก็คือการเปลี่ยนโฟกัสจากผลลัพธ์ไปสู่กระบวนการครับ พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เลิกตั้งเป้าหมายว่าจะทำเงินเท่าไหร่ แล้วหันมาตั้งเป้าหมายว่าจะทำตามแผนได้ดีแค่ไหน เทรดเดอร์มือใหม่ส่วนใหญ่กระโดดเข้ามาในตลาดพร้อมกับความฝันที่ว่า ฉันจะรวยเร็ว วันนี้ต้องทำกำไรให้ได้ร้อยเหรียญ เป้าหมายแบบนี้แหละครับ คือยาพิษชั้นดีเลย เพราะมันผูกอารมณ์ของเราไว้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ นั่นก็คือตลาด เมื่อไหร่ที่ตลาดไม่เป็นใจ เราจะเริ่มหงุดหงิด เริ่มหัวร้อน เริ่มเทรดนอกแผน หรือที่เรียกว่า revenge trading สุดท้ายก็พังไม่เป็นท่า แต่ในทางกลับกัน Pro Trader เขามองต่างออกไปครับ เป้าหมายของเขาอาจจะเป็น วันนี้ฉันจะทำตามระบบเทรดของฉันอย่างมีวินัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุน หรือสัปดาห์นี้ฉันจะทบทวนการเทรดของตัวเองทั้งหมด เพื่อหาข้อผิดพลาดและปรับปรุงให้ดีขึ้น เห็นความแตกต่างไหมครับ เป้าหมายของพวกเขาโฟกัสไปที่การกระทำของตัวเอง ซึ่งเป็นสิ่งที่ควบคุมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อคุณเปลี่ยนเป้าหมายมาเป็นแบบนี้ การขาดทุนครั้งหนึ่ง มันก็ไม่ใช่ความล้มเหลวอีกต่อไป แต่มันคือข้อมูล คือบทเรียนที่ทำให้คุณเข้าใกล้ความสมบูรณ์แบบของกระบวนการมากขึ้น และเมื่อกระบวนการของคุณดีพอ ผลลัพธ์ที่เป็นกำไรที่ยั่งยืน มันจะตามมาเองโดยอัตโนมัติครับ หลักคิดข้อที่ สี่ คือการดูแลสุขภาพกายและใจให้เป็นสินทรัพย์อันดับหนึ่งครับ เราอาจจะคิดว่าการเทรดมันเป็นเรื่องของสมองของการวิเคราะห์ แต่เราลืมไปว่าสมองของเรานั้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับ ถ้าคุณนอนไม่พอ กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์เลย ไม่เคยออกกำลังกายเลย ร่างกายของคุณจะหลั่งสารเคมีแห่งความเครียดอย่างคอร์ติซอลออกมา ซึ่งสารตัวนี้มันจะไปบั่นทอนการทำงานของสมองส่วนหน้า ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับการตัดสินใจด้วยเหตุผล พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งคุณสุขภาพแย่ คุณก็จะยิ่งตัดสินใจได้แย่ลงนั่นเองครับ เทรดเดอร์ระดับตำนานอย่างพอล ทิวเดอร์โจนส์มหาเศรษฐีที่สร้างความมั่งคั่งมหาศาลจากการเทรด เขายังให้ความสำคัญกับการออกกำลังกาย และการทำสมาธิอย่างเคร่งครัดเลยครับ เพราะเขารู้ดีว่า ความเครียด ความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ มันคือศัตรูที่มองไม่เห็นที่อันตรายกว่าการเคลื่อนไหวของกราฟเสียอีก การเทรดมันคือการวิ่งมาราธอน ไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตร ถ้าคุณไม่ดูแลสุขภาพให้ดี คุณก็จะหมดแรงไปตั้งแต่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นการลงทุนที่ดีที่สุด ไม่ใช่การลงทุนในหุ้นหรือคริปโตตัวไหนหรอกครับ แต่คือการลงทุนในสุขภาพของตัวคุณเอง และหลักคิดข้อสุดท้าย ซึ่งอาจจะเป็นบทสรุปของทุกสิ่งที่เราคุยกันมา นั่นก็คือการตระหนักว่าอิสรภาพที่แท้จริงจากการเทรดมันคืออะไรกันแน่ คุณรู้ไหมครับศัตรูที่แท้จริงของคุณในการเทรด ไม่ใช่ตลาด ไม่ใช่เจ้ามือ ไม่ใช่โบรกเกอร์ แต่คือตัวคุณเอง คือความกลัวที่อยู่ในใจคุณ คือความโลภที่ทำให้คุณไม่ยอมขายทำกำไร คือความไม่อดทนที่ทำให้คุณเข้าเทรดเร็วเกินไป คืออีโก้ที่ทำให้คุณไม่ยอมรับความผิดพลาดเมื่อคุณขาดทุน กราฟราคาที่คุณเห็นบนหน้าจอ มันเป็นเพียงกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนการตัดสินใจและความคิดภายในใจของคุณออกมาเท่านั้นเอง ตลาดไม่ได้ทำให้คุณขาดทุน แต่การตัดสินใจที่มาจากความกลัวต่างหากที่ทำให้คุณขาดทุน ตลาดไม่ได้ทำให้คุณล้างพอร์ต แต่การตัดสินใจที่มาจากความโลภต่างหากที่ทำให้คุณล้างพอร์ต ดังนั้น อิสรภาพที่แท้จริง มันจึงไม่ใช่จำนวนเงินในบัญชี แต่มันคืออิสระจากอารมณ์ด้านลบที่คอยบงการคุณอยู่ต่างหาก มันคือการที่คุณสามารถมองกราฟที่พุ่งขึ้นหรือดิ่งลงอย่างรุนแรงได้ โดยที่หัวใจของคุณยังคงนิ่งสงบ เพราะคุณเชื่อมั่นในแผนการของคุณ คุณได้เทรดกับตัวเอง และคุณชนะใจตัวเองได้แล้ว เมื่อคุณไปถึงจุดนั้นได้ ไม่ว่าตลาดจะเป็นยังไง คุณก็จะสามารถยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นคง และนั่นแหละครับ คืออิสรภาพที่แท้จริง มันคืออิสระจากอารมณ์ด้านลบที่คอยบงการคุณอยู่ต่างหาก มันคือการที่คุณสามารถมองกราฟที่พุ่งขึ้นหรือดิ่งลงอย่างรุนแรงได้ โดยที่หัวใจของคุณยังคงนิ่งสงบ เพราะคุณเชื่อมั่นในแผนการของคุณ คุณได้เทรดกับตัวเอง และคุณชนะใจตัวเองได้แล้ว เมื่อคุณไปถึงจุดนั้นได้ ไม่ว่าตลาดจะเป็นยังไง คุณก็จะสามารถยืนหยัดอยู่ได้อย่างมั่นคง และนั่นแหละครับ คืออิสรภาพที่แท้จริงและยั่งยืน หลักคิดทั้ง ห้า ข้อนี้อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องของปรัชญาชีวิตมากกว่าการเทรด แต่นี่แหละครับ คือรากฐานที่ Pro Trader ทุกคนใช้สร้าง Roadmap สู่อิสรภาพของพวกเขา มันไม่ใช่การคาดเดาทิศทางราคา แต่มันคือการออกแบบและสร้างชีวิตที่เอื้อต่อการเทรดที่มีประสิทธิภาพสูงสุด ตอนนี้คุณคงเข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ว่าทำไมผมถึงบอกว่ากุญแจสำคัญมันไม่เกี่ยวกับกราฟเลย ลองกลับไปสำรวจชีวิตประจำวัน เป้าหมาย และสุขภาพของคุณดูนะครับ แล้วคุณจะพบว่า Roadmap สู่อิสรภาพของคุณ มันเริ่มต้นที่ตัวคุณเองเสมอ แล้วคุณล่ะครับ มองหาอิสรภาพแบบไหนในการเทรด คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังด้านล่างได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แบบนี้ สวัสดีครับ